สวัสดีค่ะ เรียนท่านนายก ท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัด หน่วยราชการ พี่น้องสมาคมมวย พี่ๆน้องๆสูตรหลักสูตรรวมมิตรทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะดิฉันรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างมากที่ได้มาอยู่ณที่แห่งนี้ค่ะ แล้วก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ได้มาบอกเล่าให้ทุกท่านฟังค่ะ ว่าตอนนี้รัฐบาลกำลังทำอะไรอยู่ ซึ่งเกี่ยวกับมวยไทยโดยตรงค่ะ เป้าใหญ่นะคะที่เรามองเห็นว่ามวยไทยจะต้องไปโอลิมปิกโลกให้ได้ค่ะ หลาย ๆ ท่านที่อยู่ในที่นี้นะคะ ดิฉันเชื่อว่าท่านก็อยากเห็นภาพของตัวเองค่ะ ไปยืนอยู่บนเวทีโลกนะคะ มันคงจะเป็นความฝันไม่ใช่ของแค่ตัวเองค่ะ แต่ก็เป็นความฝันของคนที่ท่านรักด้วย และแน่นอนค่ะ เป็นความฝันของคนไทยทุก ๆ คนค่ะ ซึ่งการดำเนินงานด้านกีฬาทั้งหมดค่ะ เราจะนำโดยคุณพิมลศรีวิกรนะคะ วันนี้ไม่ได้มาด้วย ท่านจะเป็นประธานซอฟต์พาวเวอร์ในด้านของกีฬาค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะ การที่จะบอกว่ามวยไทยไปโอลิมปิก นั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่จะง่ายค่ะ แต่ว่า รัฐบาลเชื่อว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไปแน่นอนค่ะ เราจะต้องสร้างรากฐานค่ะ สร้างมาตรฐานต่างๆ ให้มวยไทยมีรากฐาน มีการยอมรับที่ชัดเจนขึ้น เราจะตั้งสถาบันมวยไทยแห่งชาติ เพื่อเป็นศูนย์กลางของการสร้างมาตรฐานค่ะ มีหลักสูตรมวยไทยที่ชัดเจนเป็นระบบ แล้วก็มีความรู้ที่ให้ชาวต่างชาติเข้ามาดูมวยไทยก็จะได้ความรู้ต่างๆ ที่เกี่ยวกับมวยไทยไปด้วย เหมือนที่ประเทศเกาหลีใต้มีค่ะ มีกุ๊กกีวอนที่ดูแลเทควันโดโดยตรงค่ะ ในอนาคตก็จะมีการวัดระดับมวยไทยแบบที่เทควันโดมีเช่นสายขาวสายเหลือง ก็ในของมวยไทยเราก็จะมีขั้นตอนแบบนั้นให้ชัดเจนขึ้น เพื่อจะเป็นการวัดองค์ความรู้ให้เป็นระบบมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนั้นเราก็จะยกระดับอาชีพครูมวยค่ะ ให้มีใบการประกอบวิชาชีพ แล้วก็พัฒนาองค์ความรู้ทั้งระบบ ทั้งเรื่องของการสอนมวย ทั้งเรื่องของค่ายมวยค่ะ นอกจากนั้นก็จะรวมไปถึงการแข่งขันมวย จัดแข่งขันมวยให้มากขึ้น ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น ถือเป็นการสื่อสารหนึ่งจากการกีฬาของไทยเพื่อไปสู่สายตาโลกค่ะ เมื่อช่วงประมาณก่อนหน้านี้นะคะ ดิฉันแล้วก็ท่านนายกแล้วก็อีกหลาย ๆ ท่านนะคะ ได้มีโอกาสได้ไปดูเวที ONE Championship ONE ลุมพินีค่ะ แล้วก็ได้เห็นฝีมือของนักมวยไทยเรานะคะ ก็พูดเลยว่าเก่งมาก ๆ แล้วก็นักมวยที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ ก็ได้เข้ามาร่วมแข่งขันกัน ก็รู้สึกว่าทุกคนดูเต็มที่แล้วก็ดูรักมวยไทยจริง ๆ นั่นก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น หรือเป็นทุนของเราที่ดีมากๆค่ะ เราจะทำค่ายมวยไทยนะคะ ให้มีขึ้นในต่างประเทศมากขึ้น เชื่อไหมคะว่าในเวลานี้มีถึง 40,000 ค่ายมวยแล้วค่ะ จนทุกวันนี้นะคะ เราก็อยากให้ 40,000 ค่ายมวยและมากกว่านี้ มีระบบมีการจัดสรรให้ดีแล้วก็ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ และที่สำคัญค่ะ รัฐบาลก็ได้มองเห็นค่ะ ว่ามวยเป็นการกีฬาของไทยที่โดดเด่นนะคะ แล้วเราก็อยากจะให้เป็นศูนย์กลางหนึ่งเลยของการกีฬาที่จะได้เผยแพร่วัฒนธรรมไทยของเรา ไม่ว่าจะเป็นการไหว้ การต่อยเสื้อผ้าต่างๆ ให้สามารถส่งออกวัฒนธรรมของเราได้ค่ะ เพราะมวยไทยนะคะ เราถือว่าเป็นอาวุธสำคัญ ทำให้ต่างชาติสามารถรักประเทศไทยได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นยุทธศาสตร์ที่รัฐบาลได้มองเห็นค่ะ เราจะพัฒนาทั้งระบบให้มวยไทยมีศักยภาพเพิ่มมากขึ้น และเป็นที่รู้จักของทุกคนมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ